สวัสดีครับ SevenDoY ครับ ลูกไก่ชุดใหม่นะครับ ตัวแม่นี่โคตรเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ไก่ต่อนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ไก่ต่อไม่ใช่ลูกผสมนะครับ ตัวนี้ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ชุดนี้ลูก9ตัวนะครับ ชุดนี้เนี่ยผมพยายามเอา SevenDoY นะครับ บวกกับสีเหลืองนะครับ ส่วนเจ้าสาที่ผ่านมานี่คือ ลูกเจ้าสาชุดเล็กนะครับ กุ๊ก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  นี่ครับ ไก่แม่ตัวนี้สวยมากครับ เป็นลูกผสมนะครับ แล้วก็สีเหลือง สวยมากครับ กุ๊ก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 
เข้าไปจัดการเขาไอ้ตรงที่
โอเค สวัสดีครับ